บายดีนะทุกคนมาทีาตานะ่ตลาดนะเราจะพาเข้าไปดูในตลาดค่ะทุกคน เป็นกล่องหาร้านโรตีร้านโรตีกับซาลาเปาของเยอะมากมาต่าไวนะ้ด้ว จะพาดิแล้วจะพาเราไปข้างเยอะอะไรก็ข้างเยอะมากร้านตลาดเราจะรัดไปทา,ทางข้างๆตลาดแล้วเราหอไปดูขอเยอะมาก Chút cái

อลซีการไม่เอนะารักนจะซื้อไข่นะโอเคคนเดียวนะแยงขาวสีขาวเกิดไก่ไขรไปได้ แบบได้ขายสองพันอันหนึ่งคะไหนไข่นนี้นะไข่กันได้สองพันคุกย่างสองพันสามอันห้าพันปนเดียวได้เอาครานี้ก็ได้ครานี้ก็ได้ซีเมนหาคำสองันสามันกระขายตัวทอดอั่นั้นสามอันห้าพันอันหนึ่งมาสองพัน <ไ>นัแกป่ะสระเาแล้วก็มียหน,นึงอ่ะอาไรทิพแพน Hãy okay. subscribe okay. <laughs> <laughs> <laughs>

你不好我了。